อ่ะมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กับพี่นะโมนะครับผมผมว่าหลายๆคนนะสงสัยนะเว้ยว่าเอ้ยระดับโค้ชนี่เขาต้องเก่งขนาดไหนวะและยิ่งเป็นทีมที่แบบว่า top top ของประเทศเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันก่อนจะไปเริ่มฝากกดไลค์กดหัวใจแล้วคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับน้องๆไป
คือเหี้ยอะไรวะตัววี
เจ้าของไอดียังไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ใช่ผมไม่รู้นะเนี่ย
เออมันคืออะไรวะตู้ยิมคืออะไรวะ
ผมกำลังเปิดดูที่มันใส่อยู่เนี่ยมันใส่ตรงไหนวะ
แบนเนอร์เหรอไอคอนเหรอ
ใช่มันน่าจะฉายาเปล่าวะ
พี่ลองกดไปที่รูปโปรไฟล์ดิมีอะไรปะมีอะไรขึ้นปะ
ไม่มีนะพี่เหี้ยอะไรวะเนี่ยตัววีเนี่ยเฮ้ย มันคือเหี้ยอะไรวะพี่เจิดไอ้เหี้ยผมหาไม่เจอจริงเนี่ย
ไม่ก็
ไอ้เหี้ย
ก็ของไอดียังไม่รู้แล้วผมจะรู้ได้ยังไงเนี่ย
ที่ผมหาไม่มันคืออะไรวะ
ก็ใช้ตัวนี้แข่งเลยเหรอ
อะไรนะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีไอดีแข่งไอดีกลางพี่
เขา เป็นไอดีกลาง
ใช่แต่แต่ของเขาน่าจะ add แต่งงกับตัววีเนี่ย
เอาตรงนะ
มันน่าจะอยู่ในโปรไฟล์
หายากนะที่แบบที่นั่นแหลมจะไม่ให้แบบชื่อในวงการเนี่ยนะ <coughs> พี่นโม
นั่นแหละมาละ ใช่ชื่อพี่ชื่อพี่นโมพี่
อืมยากนะที่แบบพี่นโมจะไม่ให้คนดูตบเนี่ย
โอ้โหพี่แทบไม่มีเลยผมอะนะโอ้โหเป็นปีอะ
เข้าล่าสุดเมื่อไหร่ เป็นปีเลยเหรอ
หลายปีอะใช่พี่แทบไม่ได้จับเลยตั้งป๊บแทบไม่ได้จับเลยตั้งแต่ผมให้ดีน้องไปก็ไม่อยากรบกวนมันเลย
อันนี้แบบคนคนหลักนี่คือใครเล่นนะไอดีนะ
ไอดีเนี้ยเหรอโมชิโมชิพี่เมื่อก่อนเนี้ย
ใช่ โมชิมือสไนเปอร์
ใช่เมื่อเมื่อใช่เมื่อก่อนเนี้ยคือคือน้องอ่ะมันเข้ามาอยู่กับทีมผมได้สักประมาณสี่ปีได้แล้วมั้งไอชินี่น่าจะอยู่ผมได้สี่สี่ถึงห้าปีนี่แหละ
อืม
แล้วทีเนี้ยไอดีมันกากพี่ไอดีมันแบบเมื่อก่อนเนี้ยมันมันเล่นมันแข่งมันเปิด skin ปืนเล่นไงแล้วบาง skin ปืนไอชิมันไม่มีไงผมก็เลยแบบ
อ๋อ
ใช่ผมก็เลยแบบเออมึงงั้นก็เอาไอดีพี่ไปอะไรเงี้ยเอาไอดีพี่ไปเล่น
อ๋อบางบางไอบาง skin ที่แบบเขานิยมใช้แข่งกันคือเขาไม่มี
ใช่ ใช่ไม่มีอะไรใช่เมื่อก่อนนี้มันต้องใช้
อ๋อ
skin แข่งด้วยไงก็เลยบอกมันว่าเออเอาไปเลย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 อะไรเงี้ยเพราะว่าหลังๆมันมันมันไปแข่งมันตีมมันทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันได้เพชรได้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเอาให้ดีมันไปเลยดีกว่า
อืม
แล้วแบบไม่ได้เอาคืนจากน้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ยืมมันเล่นเอาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืมโอ้ยก็เลยงงเลยว่ามันมีตัววี
ใช่ผมก็งงเหมือนกันเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรหาไม่เจอด้วยเนี่ยเดินมานั่งหาอยู่เนี่ยพักนึงเนี่ย เอาง่ายๆแค่หาเลขห้องเข้าไปยังไงยังหาไม่เจอแล้วให้ต้องหาต้องไปถ่ายเป้ข้างล่าง
คนครบแล้ววะนั่นแหละพร้อมไหม
ลุยลุยลุยพี่ ไอ้เหี้ยมันเอามันเอาเราแน่พี่มันรู้มันรู้มันรู้แน่เลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> อันนี้ผมอะผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยเพราะฉะนั้นแนะนำผมหน่อยว่าผมควรใส่อะไรไปแบบ
skill เหรอ
แบบ นักแข่งอะเออรู้ไหม
พี่ต้องมีไคลอส
ไคลอสตัวเฮี้ยเลยวะ
ไคลอสที่มันจะเขียนว่าทีมลุกอะ
ทีมลุก
ในโหมดสีแดงอะ
อ่ะไคลอส skill ติดตัวใช่ไหม
ใช่ไคลอส
อันอันนี้มันช่วยอะไร
อ่ามันจะเปลี่ยนจากค่าฟื้นฟู อี พี อ่ะมาเป็นแบบทำให้พี่แบบว่ายิงยิงอะเจาะเกราะแรงขึ้นอย่างเงี้ยปืนพี่จะจะใช่
อ๋อ แล้วอันที่สองที่ผมควรเอาไป
อันที่สองเหรอผมแนะนำเป็นแบบพวกแบบเอ่อพวกพวกโล่อะพี่พวกเกราะพี่พี่เอา skill กดใช้อะไรมา
ตอนนี้กดใช้ผมจะเป็นตัววิ่งไว
อืมวิ่งไวเออทัศยะเหรอ
ใช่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 
ถ้าทัศยะถ้าจะเอาทัศยะมาถ้าจะคุ้มจริงๆอ่ะพี่ต้องเล่นคู่กับพวกซานิกับอันโตนิโอเพราะว่ามันจะได้ค่าเกาะคือเกาะตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเกาะตัวเนี้ยมันคือมันคือเลือดชั้นนึง
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีพวกบางบางบางปืนอย่างเมื่อก่อนเนี่ยบางปืนที่แบบว่ามันมันไม่ยิงมันยิงทะลุค่าเกาะพวกนี้มันก็มีเข้าเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค <coughs>
แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วแหละ
โอเค
เมื่อก่อนนะมีใช่
นะไออันสุดท้ายอันสุดท้ายผมไปอะไรดีผมมีซานี้ละที่พี่บอกเมื่อกี้แล้วก็วิ่งไว
อันสุดท้ายเหรอ
ใช่อ่า
จะติดโจเซฟไปก็ดีพี่ผมเอาผมเอาโจเซฟไป
โจเซฟ โจเซฟอยู่ไหน
โจเซฟอยู่สีเขียวเหมือนกันพี่โจเซฟ
สีเขียวโจเซฟ <coughs> ผมเชื่อนะแหลมเฮ้ยผมเชื่อพี่นะโม <coughs> โจเซฟโอเค
มันจะ นี่แหละพี่ น่าจะประมาณนี้
สัตว์เลี้ยงอ่ะเออสัตว์เลี้ยงอัปเดตกันเพียบแล้วไม่ใช่เหรอผมล่าสุดน่าจะมีมังกรอ่ะ
สัตว์สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอ่ะต้องเอาเอาแบบพวกรีคูดาวไปพี่
รีคูดาวลดคูดาวเหรอ
ใช่ใช่แล้ว cooldown พวกแรคคูนไปจะใช้ skill เร็วเด็กแรงส่วนมากเอาเอาไม่ต้องเล่นทีมเวิร์กอะเอาแค่ตัวเองเอาเอาตัวเองพออะไรเงี้ยพี่พอเข้าใจปะ
อ๋อ อืมโอเคผมเข้าใจแล้วคือเอาเอาตัวรอด
ใช่ใช่เอาตัวเองพออะไรเงี้ยใช่
โอเคผมว่าเด็กในห้องน่าจะอยากตบแล้วนั่นแหละพี่นะโม
จัดเลยพี่
<laughs> แล้วมาติดนั่นแหละวะตบปักธงใครนะตัวนั้นมีปักธงปะโอ้ยน่าจะมีหมดแล้วมั้ง
ตัวนี้เหรอผมจำไม่ได้พี่แต่ในนี้ไม่มีมันไม่ได้เอาใส่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอเคปะพร้อมยัง
ไปลุยพี่พร้อมพี่
อันนี้คือเล่นในรอบหนึ่งปีเลยเหรอ
โหไม่ใช่หนึ่งปีพี่ไม่ใช่หนึ่งปีแน่ๆหลายหลายปี
<laughs> หลายปีเลยนะโอเค
ใช่หลายหลายปีเลยแหละ
คือ ในห้องนี้คือแบบเป็นบุญจัดเลยนะที่ได้ตบแบบโค้ชระดับโลกอ่ะเฮ้ย
โอ้พี่
พร้อมยัง
ลุยพี่พร้อมพร้อมพี่
ไป
โอ้โหแผนที่เกาะสวรรค์ด้วย
<laughs> คลาสสิกคลาสสิก
One hour later.
พี่โดดไหนดีวะพี่
<laughs> โอ้ยคำถามเนี่ยผมอะต้องถามพี่นโมพี่นโมโดดไหนดี
อ่ะถ้าโดดพีคก็บรรลัยเลยแหละพี่เอ้ย
ผมว่าไม่
พี่ต้องถ้าได้เล่นนานๆโดดหมู่บ้านริมน้ำดีกว่าพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวใช่ไปไกลๆเลยอ่ะ
สุดแมปแล้ว โอเคโอเคโอเค
คือถ้าไม่งั้นไม่ได้เล่นเลยแหละมัน
มาไปเฮ้ยแต่ผมผมมากับอื้อหือพี่นโมผมไม่กลัวอะไรนะจริงอะ
ไปพี่ โหพี่กลัวเหอะตรงมันตึงจัดเลยนะ
พอๆกันนะเอาจริงๆอะผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะนี่คือแบบในรอบหลายเดือนอะ
วงฟ้าอยู่นี่
คือ มาแค่ตาสองตา <coughs> อันนี้เดี๋ยวแบบว่าเล่นเชียร์ๆนะไม่ต้องคิดเยอะ
ได้พี่ จัดกันแล้วหายว่าพี่
<laughs>
เฮ้ยมันเก็บของเองนี่หว่าลืมเก็บของเนี่ยโดยไอ้ไอ้เฮียเก็บของไม่ได้พี่เออเก็บได้ละ
เก็บของไม่ได้
เอาแล้วพี่ความซวยมาแล้วเฮ้ยเมื่อก่อนได้ปืนนี่โคตรดีเลยยุคสมัยนู้นอะสมัยหนึ่งอะ
มีคนมาเสียงใครเมื่อกี้เสียงใคร
ไหน ผมเนี่ยหรือว่าปืนผมลั่น
อ๋อโอเคโอเคตกใจหมดผมไม่มีปืนเนี่ยคุ้มครองผมด้วยนะ
นี่ไงแต่ผมพาพี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะผมโดนอะไรพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรม่วงๆอ่ะ
อะไรอะไรมุอะไรม่วงๆวะพี่
ไม่รู้อ่ะ
คืออะไรวะ
น่าดิ
อะไรวะเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อเก็บของได้นี่ไง
คืออะไรอ่ะเรียกตู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเออผมปาปานั้นไปปั๊บมันเก็บของได้เลยอะ
อ๋อไอ้นี่นี่
นี่แล้วทิ้งกระสุนปืนไงวะเนี่ย มีทิ้งไม่ทิ้งทีละแม็กด้วย
<laughs> <laughs> กูมากับ
ไอ้เฮียเมื่อไหร่จะทิ้งหมด
กูมากับโค้ชระดับโลก แว็บแรกมากูตกใจเลยห้องเข้ายังไง
นี่คืออะไร อันนี้คือบัฟ
<laughs> เฮ้ย
อ่า ผมยิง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 บัฟยิงบัฟเราจะได้นี่ไงปั่นกล่อง
อ๋อ ผมได้แล้วผมได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวกล่องเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวกล่องเดี๋ยวค่อยมาปั่นพี่ เหยียบเหรียญก่อน
ผมใช้ปืนอะไรดี meta นี้ปืนอะไรปืนอะไรที่แบบเขาเลือกใช้กันฟาร์มัสเหรอ
ฟาร์มาสฟาร์มาส ใช่ฟาร์มาสไปเลยพี่
โอเคผมสายยิงหัวด้วยเลย
แต่ยิงหัวเหรอไอ้วูดเพคเกอร์งั้นอะวูดวูด
สาย ฮะ วูดวูดโอเค
วูดพาร์เกอร์
วูดพาร์เกอร์ปืนอะไรวะ
วูดเพคเกอร์พี่ปืนเม็ดเดียวผมก็จะเล่นอยู่เหมือนกันเนี่ย
เม็ดเม็ดเดียวเลยเหรอ
ใช่มันให้เม็ดเดียวปืนให้ไม่ค่อยเยอะ
มันจะรู้ป่าวว่าเราลงไหนอะพวกพวกคน
ไม่รู้พี่มันจะรู้ได้ไงอะเราไม่ได้ตีมพี่
มาก็ตายฟรีเว้ยบอกก่อน <laughs>
เฮ้ยพี่ อ๋อนี่ปืนไฟอ๋อรู้ละผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันพี่พี่เจอซ้อมใหม่ยังอะ
ปืนไฟ ซองใหม่เหรอซองรัวเหรอเฮ้ยนี่ไงผมเจอละไอ้ Woodpecker ที่น้ำแหลมนี่ไง
นั่นแหละซ้อม ใช่ใช่ใช่ปืนนั้นน่ะดี
โอเค
นักแข่งชอบใช้กันแต่ไม่รู้เด็กแรงเด็กแรงไม่น่าจะใช้อะ
เอ้านักแข่งเฮ้ยมันคืออะไรวะ
เด็กแรงส่วนมาก นี่กินได้พี่ไปกินกินเลยเนี่ยมัมเนี่ยจะได้ของ
กินเหรอ มามา อ๋อให้เรากินเหรอ
ยาฟ้า นี่ไงวูดพาร์เกอร์ผมได้แล้ว
โอ
พี่ต้อง
้
พี่มีซองใหม่ยังอะ
ยังเลยมีไหม
พี่พี่พี่บัฟบัฟเอ้ยพี่เอาสกิลเอาสกิลสกิลเปล่า
บัฟ อยู่ไหนอะผมดู
ดีเมนที่ดีเมนที่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างใต้บันได
ดีเมนที่โอเคดีเมนที่มันคืออะไรวะ
นี่ไง มันจะชุบมันจะชุบตัวเองพี่นี่นี่ skill อยู่นี่นี่ skill นี้เนี่ยเก็บไปดิพี่นี่
อ๋ออ๋อชุบตัวเองเหรอ
ใช่ชุบตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนี่โดนฮิวเอาเครื่องโดดดีกว่าเข้าวง
โอเค ดูการวิเคราะห์นี้นี่ขนาดแบบไม่ได้จริงจังนะเนี่ย
อะไรนะพี่
สุดจัด
ดูอันนี้ไงดูซ้อมบ่อยไงพี่
<laughs>
ดูซ้อมบ่อยแต่ถ้าเป็นแบบพวกตัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบก็ต้องมีโดนฮิวด้วย
วันนี้เดี๋ยวผมเล่นตำแหน่งอะไรผมเล่นตำแหน่งอะไรดิ
สองคนนะ
ใช่
สองคนหน้ากูเลยพี่
หน้าคู่เหรอโอเค
ใช่ไม่เจอซองใหม่จริงๆว่ะพี่
ซองใหม่ผมก็ไม่เจอ
ใช่ผมไม่เจอซองใหม่เลย
ผมดูบ้านนี้ก่อนมีปะ
เอาควงดีกว่าผมผมว่าผม
บอกให้วันนี้แบบโคตรซวยในห้องแบบซวยจัดอะที่แบบมาเจอเราอะ
เอาควง สวยแน่นอนพี่ผมบอกให้เลย แล้วผมตัวจริงด้วยดิของจริงด้วยดิ
โอ้โห
ทุกวันเนี้ยพี่จะเก็บเหรียญไปปั่นไปปั่นกล่องกัน
เฮ้ย
เก็บเหรียญกัน
ผมมีสี่ร้อยอะเอ้ยนี่เรายังไม่ทันเจอใครมันเหลือสิบสี่คนแล้วเหรอ
เอ้ามันจะมันรีบไปไหนกันวะนะพี่ถามมันไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ โอ้โห ไม่รอยิงแชมป์โลกเหรอ
ที่เหลือแล้วก็อืมไปพี่ว่าพอแล้วไอ้เหี้ยหมดเลย
<laughs> เออเราไปหวดดีกว่า
ใช่ผมว่าไอ้พวกอืม
พวกนั้นมันรีบ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน ฉันกำลังถูกล่า
บอกว่าผมกำลังถูกล่าว่ะ
มันเปิดตาล่าเราดิ
ใช่เหรอ
โอ้ยเหี้ยมันเอาตาล่าเราเลยแน่จัดให้มันหน่อยดิพี่อย่างนั้นน่ะ
มันสุ่มเหรอ
ใครวะอะไรนะพี่
มันสุ่มเหรอ
มันจะเปิดตัวที่ใกล้สุดมันอยู่ไหนอะไอตาล่าตัวนั้นอะ
มันอยู่ที่นี่มาแล้วมาแล้วอยู่นี่อยู่เขาเรียกว่าแล้วพี่ไหนกาหอไหนกาแม่งเดินมาแม่งเดินมาแม่งเดินมานั่นแหละ
มันเปิดแถวไหน อ๋อโอเคเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วแล้วมันจะเอาพี่ เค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 
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไหนมันอยู่ไหน
มาแล้วมาทางขวาทางขวา หลังเนินหลังเนิน
ได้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 ติดตามมาดิ
โอ้ยแม่งขี่รถมาแม่งขี่รถมา
เอาดิดิกดรถมันพี่กดรถมัน
เอ้
สี่ห้าพี่
ยจะยิงจะยิงจะยิง
จะดาวจะดาวพี่
จะดาวแล้วเหรอ
ยังยังมันมันน่าจะพันยานแล้วพี่ใจเย็นนะ
โอเค
โคบมาอยู่
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
พี่ถามมาเออนั่นแหละพี่
ไปไหนวะพี่
มันอยู่หลังไอ้วอลแหละมันยิงผมอยู่เนี่ยตอดผมเนี่ยยิงผมไม่เข้า
มีระเบิดปะวะเฮ้ยมันนี่มันทรงตึงว่ะ
พี่มันมันทรงมันเป็นว่ะเป็นงานว่ะ
ไม่เป็นหรอก โดนผมอยู่ดี
เจวอลหมดพี่พี่มันมันขับรถหนี มาดิมาดิทะลึ่ง
นี่ไง อย่าเก่งไอ้น้องไม่เอา
ทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอ นี่ไงมึงอย่าทะลึ่งกูบอกให้อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งกับกูแค่นั้นเอง
โอ้โห
ของอยู่นี่
แหมทำทรงนะมึงไอ้โถ่เอ้ย
พี่ยืนนะดอกมัน
จริงๆก็ปล่อยผมก็ได้นะไม่แก้ผมคนเดียวไหว
พี่เอาเอาจัดเลยดิ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เฮ้ยเราเราลืมซื้อกุญแจมาพี่
พวกแย่มันคืออะไรแย่มันทำอะไรเอ้ยไหนไหน
ซื้อกุญแจในตู้เฮ้ยพี่มันมาอีกตัวนึงพี่มันมีตัวล่ามีไงมันเปิดล่าเราอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ๋อ เออเออใช่ว่ะแล้วมันรอชุบเพื่อนมันปะวะ
มีส่วนพี่แต่ที่พี่เอามันดิมึง
ผมว่าใช่ว่ะ ฮาวหลายมาดิ
มึงจะล่ากูเหรอ
มาอุ้ยไอ้วออะไรอ่ะอีโคตรเท่เลยเฮ้ยมันมาว่ะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
มันเดินมันเดินนี่มันเดินไง
เออเออนี่อยู่หน้าผมเลยพี่
ฮาวหลายเนี่ย
นี่แปลงลิงแปลงลิงพี่
ไหนไหนไหนเฮ้ย
พี่พี่พี่หายแล้วพี่เจิดไอ้วอเจิดเจิด
ผมชุบผมชุบอยู่ผมชุบอยู่ปะวะ
ขอบคุณนะ
ทุบแล้วทุบแล้วพี่
มันโดนมันโดนหัวมันต้องปั๊มยามันต้องปั๊มยา
ความยาใหญ่ก่อนนะ
โอเค
ได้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 กี่ได้พี่ดันเลยเฮ้ยมันอยู่หอในกาเอ้ยมันอยู่เยอะนี่หว่าไอ้เหี้ย
แตกแตกแตกเอ้ยแตกเอ้ยแตกดาวดาวดาวมันดาวมันดาวลงกำแพงลงกำแพง
เจิดมัน สวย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 พี่ใจเย็นพี่พี่มึงพี่พี่ใจเย็นกับหน้าผมโล
เนาะ
ไอ้เหี้ยเกาะหายเลยเว้ยพี่
ใช่เหรอ
ไอ้ที่พี่ดันดันดัน
Double kill.
มันตายยังน่ะ
ตายตายตายมันตายโอ้โถน้อง อย่ามาเก่งกับพี่เหรอวะโอ้โถเอ
เฮ้ยพี่มันมัน้มีตัวล่าอีกอะเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันยังไม่ตาย
ย มันมัน เออว่ะเพื่อนมันปะวะ
ตาล่ายังไม่หมดเลย
นี่อยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย โอ้โหน้องหิ้วของมาให้พี่อย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบอยู่วะ
แต่พี่มันไม่ไหวกับเราผมบอกแล้ว
เอาอะไรไปไหว
ดาวแม่งที่พี่มันจะไปชุบหอนาฬิกาพี่อยู่ข้างบนบนหอนาฬิกาข้างบนเลยจัดให้มันหน่อยดิพี่
โอเค
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
จัดไป ชุบจุบปะวะ
ไม่เหลือหกคนเองเนี่ย
หืม
ผมว่าเราแชมป์ว่ะ
หมูวันที่คิดวะ
มันน่าจะอยู่ชั้นสองว่ะพี่
เออเออผมเห็นไอวอลอยู่ผมว่าประตูซ้ายผมล่อผมล่อ
ตีเลยปะตีเลยเหรอ
เอ้ยมันหายตาล่ามันหายไปไหนอะ
มันมันหมดเวลาพี่
อ๋อ เฮ้ยนี่ชั้นสองชั้นสองประตูกลางประตูกลางหน้าต่างกลาง
นี่ไงหัวแตกไปหัวระเบิดไปดิ
อุ้ย เยี่ย
ทะลึ่งทะลึ่ง
โอ้โถเอ้ย ไม่ตึงนี่หว่า
มีตึงเลยพี่ไม่มีใครตึงผมตึงสุดแล้วนี้
อุ้ย โอเคไม่เถียงไม่
นี่บนนะสี่สองสองพี่เหลือสองสองเปิดตาล่าเลยพี่เดี๋ยวผมเปิดตาล่าให้
โอเค
ได้รู้เลยแม่งอยู่ไหนอะซัดนัวกันเลย
อ๋อเหลือเฮ้ยนี่นี่มันขี่รถมันขี่รถมันขี่รถบิ๊กฟุต
เดี๋ยวดิพี่
นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ เฮ้ยพี่ผมเปลี่ยนปืนผิดชิบหายแล้ว
เอาใช้ปืนอะไรอ่ะ
ขับมาแล้วพี่เอ้ยเฮ้ยพี่บิ๊กฟุตมาลงล่าง
ขึ้นบนปะ
ขึ้นขึ้นขึ้นบน พี่น่าจะดาวพี่ชิบหายกูดาวพี่พี่มันจะซ้ำผมวะพี่เจิดเอาก่อนลงบันไดบันไดมันจะขึ้นมาซ้ำผมเจอเจอเจอตรงบันไดเจอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ดาวแล้วดาวแล้วไม่ต้องห่วง
มันชุบกันมันชุบกันพี่มันชุบกัน
เราก็ชุบเราก็ชุบเราก็ชุบ
สวยสวยสวย
ชุบดิ
พี่มึงไม่ได้ชุบกูพี่
เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไม่ชุบไม่วะ
พี่ชิบหายแล้วพี่โอ้โหเฮ้ยพี่มันชุบไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เออ
เฮ้ยพี่สองหนึ่งไหวอยู่ สองหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ ไอ้ที่ผมแบบผมไม่ได้เล่นนานแบบผมตั้งไอวอลไม่ได้วะ หาปุ่มไอวอลไม่เจอ เฮ้ยพี่เป็นอยู่เนี่ยซ้อมใหม่เฮ้ยสวยสวย อือหือพี่
นิดเดียวเอง แม่ผมว่ามันขี้โกงเว้ย อ่ะเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการเล่น Free Fire ของพวกผมนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เล่น Free Fire มาแบบเป็นหลายเดือนแล้วก็เป็นปีมากๆคือแบบสามเดือนอะไรเงี้ยเข้าทีหนึ่งนะครับส่วนพี่นโมเนี่ยครับผมเขาบอกว่าเขาไม่ได้เล่นมาแบบหลายปีมากๆเลยว่าทุกคนคือทำงานอยู่หลังบ้านอย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ยนะครับผมและช่วงนี้เหมือนจะมีแข่งด้วยใช่ไหมครับผมสำหรับเกม Free Fire และทีมของแกเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะมาแรงนะตอนนี้เลยนะครับผมและผมก็แอบเชียร์อยู่เหมือนกันนะแล้วเพื่อนๆล่ะเชียร์ทีมไหนบ้างในการแข่งขัน Free Fire นะตอนนี้นะครับผมยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ